พาพระอาจารย์ไปดูหน่อย
โอ้จ้าใจเย็น นู่น
แล้วน้ำเยอะขนาดนี้เนี่ยไอ้ต้นนี้มันไม่ตายเหรอช่างมาทาสีผักตายหมดเลย ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของสามเณรที่อยู่ภายในวัดนะพอตกตอนเย็นแล้วก็จะมาช่วยกันทำความสะอาดทั้งที่อยู่ตัวเองแล้วก็บริเวณคณะอย่างเราอยู่คณะ8เนี้ยก็จะมีสามเณรเวรวันหนึ่งก็5รูป6รูปมีคณะ8มีเณรอยู่ประมาณ 40-50 รูปช่วยกันทำความสะอาดแต่ละวันคณะ8เราเพิ่งทาสีใหม่นะก็เมื่อก่อนจะไม่ได้เป็นสีเหลืองไข่อย่างนี้หรอกเมื่อก่อนเป็นสีออกขาวๆครีมๆทาสีใหม่ก็ดูสดสวยสวยงามขึ้นมาเลยมาดูกันว่าเณรทำความสะอาดเป็นยังไงบ้าง สามเณรที่มาบวชมาอยู่ภายในวัดโสธรก็จะมาจากหลายจังหวัดนะจากเหนือจากอีสานเยอะหน่อยแล้วก็จากใต้มีบ้างส่วนมากจะมาจากจังหวัดสงขลาเบตงส่วนมากก็จะเป็นสามเณรอีสานซึ่งปีนี้โรงเรียนเรามีนักเรียนประมาณ160กว่ารูปทั้งวัดมีนักเรียนประมาณ165รูปที่อยู่ในโรงเรียนพระปริยัติที่เราเคยพาดูไปเมื่อไม่นานมาเนี่ยประมาณ165แล้วก็เณรอีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่มหาลัยเป็นเณรโตแล้วเณรโตจะอยู่มหาลัยไม่เยอะมัน 20-30 รูปถามว่าทำยังไงถึงจะเข้ามาเรียนที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมได้ใช่ไหมหนึ่งก็คือต้องเป็นพระเป็นเณรสองคือต้องจบชั้นประถมศึกษาปีที่6ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3หรือชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ป.6 เราจะเข้ามาต่อในชั้นม.1 ได้ถ้าจบม.3 ก็เข้ามาต่อชั้นม.4 ได้แต่ถ้าจบม.6 แล้วก็สามารถเข้ามาศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีได้ซึ่งปริญญาตรีของทางวัดเรามีอยู่ประมาณ4สาขาด้วยกันสาขาแรกก็คือสาขาสังคมศาสตร์หรือครุศาสตร์เอกการสอนสังคมสาขาที่2ก็คือสาขารัฐศาสตร์สาขาที่3ก็คือรัฐประศาสนศาสตร์สาขาที่4ก็คือสาขาพระพุทธศาสนามีทั้งหมด4สาขาส่วนปริยัติก็นั่นแหละก็เหมือนโรงเรียนทั่วไปก็มีตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1จนไปถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่6เรียนจบแล้วมีวุฒิการศึกษามีอะไรเหมือนโรงเรียนข้างนอกทั่วไปเลย อยู่ที่ไหนนะโยมอ๋อร้อยเอ็ดมาถึงนี่เลยเหรออ๋อโยมปลูกข้าวอยู่ที่ร้อยเอ็ดเหรอ
จ้า
อ๋อ ได้กลับบ้านมั่งปะ
เพิ่งมาจากบ้านนี่
เพิ่งมาจากบ้านนะมาแล้วไม่เจอเลยไม่เห็นเลย
จ้า
ใครมาเที่ยววัดหลวงพ่อโสธรมาช่วยอุดหนุนหน่อยไม่แพงนะมีอะไรบ้างดูหน่อย
เอากินไอติมไหมอุดหนุนกันหน่อยอะไรเลี้ยง ฮะ เดี๋ยวอุดหนุนโยมหน่อยโยมเพิ่งมาจาก LA ไม่ใช่ลอสแอนเจลิสนะ101
เอามาช่วยเขาซื้อหน่อยเอาไปเลยไปเลยเดี๋ยวจ่ายตังค์เอง
มีอะไรไหม ต้องให้แอร์ไหม
เอาไปให้ครบ100อ่ะโยมขายตรงไหนบ้างเนี่ย
ของใหญ่
เดินทั่วเลยค่ะมาอยู่กับที่
เข็น เหรอเดินไปไหนบ้าง
จากหน้าโรงพยาบาลโสธรนู่น แล้วก็เดินมาถึงวัดโสธรนี่
เราเดินเลาะมาทางริมน้ำกี่บาทเนี่ย
102 บาทครับ
เดี๋ยวเอาตังค์มาให้โยมเขาบางวันเจอแกขายก็สงสารก็อุดหนุนวัน100 200บ้างแล้วก็เอามาแจกเณรในคณะใครผ่านไปผ่านมาเจอแกก็ช่วยอุดหนุนแกหน่อยนะสงสารแกแกมาจาก LA นะไม่ใช่ลอสแอนเจลิสนะ101 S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  โอเคพอดีเมื่อกี้เดินมาข้างหลังอาคารคณะ8เดี๋ยวเข้าไปดูกันสำเนียงทำอะไรกันพาพระอาจารย์ไปดูหน่อย
โอ้จ้าใจเย็น นู่น
ไหนพาพระอาจารย์ไปดูหน่อยทำอะไรกันสำเนียง
เล่นกาว
โอ้เล่นกาว
เล่นกาวครับ
กาวอะไรเนี่ยโอ้
กาวทา
เอากาวใส่เฉยเลย
กาวทาท่อเลยเหรอ
กาวทาท่อ
กาวทา
โอ้กาวทาท่อไปสัมภาษณ์เณรกันเณรทำอะไรเห็นเขาบอกว่าเณรแถวนี้ขยันกันมากเลยเนี่ยดู
สวย
อันนี้ชื่อสำเนียงอะไรครับ
สามเณรเมียจันไทยครับ
เอาชื่อเล่นว่าง่าย
ชื่อเล่นอ้ำครับ
เป็นอ้ำอ่ะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยเราทำอะไรกัน
อันนี้กำลังล้างของครับ
ล้างของเอาไปดูที่ของเนี่ยคืออะไรของที่ล้างเนี่ยคืออะไร
มี
เครื่องครัว
เออ
ส่วนมากเครื่องครัวครับ
โอ้โหเฉอะแฉะเลยเครื่องครัวไหนดูเครื่องครัวมีอะไรบ้างเครื่องครัว ถ้วยชามรามกรตะหลิวตะเหลว ได้ข่าวว่าเป็นนายช่างใหญ่ใช่ไหมนายช่างใหญ่ทำอะไรบ้าง
ก็คอยต่อแป๊บเข้าแปลงผักครับ
อ๋อต่อแป๊บเขาแปลงผักแล้วน้ำเยอะขนาดนี้เนี่ยไอ้ต้นนี่มันไม่ตายเหรอ
ไม่ตายครับมันจะช่วยให้อยู่ได้นานครับ
โอ้โหนี่อาจารย์นึกว่าเลี้ยงปลาทองอันนี้ปลูกถั่วงอกใช่ไหม
ตัวฝักยาวครับ
อ๋อปลูกถั่วฝักยาวสีม่วงเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่เคยเห็นนะแปลกดีนะถั่วม่วงโอ้โหใส่น้ำไอเราก็นึกว่าจะเลี้ยงปลาทองแล้วไม่ทำอันนี้เหรอไอที่เป็นไอโค้งขึ้นไปอ่ะอ๋อเนี่ยโครงนี่เหรออุ้ยสำเนียง
โครงนี้ครับจะด่าไว้ตั้งนานแล้ว
มันมีโครงด้วยเหรอเนี่ยไหนไปแนะนำโครงหน่อยแล้ว
ให้คนนี้เด็ก
มาใครไปแนะนำโครงหน่อยแล้วนะนายช่างใหญ่ฮะโอ้มีโครงให้เขาดูโครงดูโครง
ว้าว
อันนี้ไงโครงนะเออสวยดีใช้งานได้จริงเปล่าโอ้ นี่ก็เป็นกิจกรรมที่สามเณรน้อยๆทำกันก็ข้างหลังคณะจะมีพื้นที่ที่มีดินอยู่นิดหน่อยเขาก็จะเวลาว่างๆเขาก็จะมาเนี่ยปลูกผักปลูกหญ้าทำอะไรกันเมื่อก่อนจะมีพวกผักเยอะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าช่างเขามาทาสีช่างมาทาสีผักตายหมดเลยใช่ปะไม่เมื่อก่อนนะข้างหลังอาจารย์วิทยาเขาปลูกไอ้พวกมะเขืออะไรไว้เพียบเลยเนี่ย แล้วก็ มะเขือพริกอะไรเงี้ย
เดี๋ยวสมอลเล่
ช่างเขาเอานั่นมาลงแล้วบอกก็ตายหมดเลย
ยังมียังโหระพา
โหระพากะเพราอะไรพวกเนี้ยตายหมดแล้วมรณภาพไปแล้ว <laughs> อะไรนะถามใหม่นี้
อาจารย์ชอบแนวนี้เหรอครับ
แนวนี้คืออะไร
แนวทำคลิป
ใช่ใช่ใช่ ทีแรกก็จะมาเดินเล่นเฉยๆนะ เจอสามเณรทำอะไรอยู่ก็เลยไปถ่ายมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ Channel มหาพาลุยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลย